อู้ สายเบ็ดสีตึงๆ เด้อครับพี่น้องนี่ อู้ ปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก อุ้ย สุดยอดแน่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาครับ ก็มาตัดหญ้าเนาะครับเนาะ แล้วก็มาใส่เบ็ดพร้อมพี่น้อง ก็มื้อนี้บรรยากาศฝนรินปรอยๆ ครับ ก็พากันมาตัดหญ้าเนาะครับ ตัดหญ้าแล้วก็สิมาใส่เบ็ดไว้นำเนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าไปนำเนาะครับ ใส่เบ็ดไปนำครับ ผมพอดีก็พ่อเพิ่นใส่ไว้แล้วล่ะครับ ก็สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันครับ ครับ ไปครับพี่น้อง ยามหลังแรกนำกันครับ บรรยากาศก็ฝนตกปรอยๆ ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังนี่ อู้ สายเบ็ดสีตึงๆ เด้อครับพี่น้องนี่ อู้ ปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก อุ้ย สุดยอดแน่ครับ อุ้ย นี่แหละครับ หาอยู่หากินอยู่บ้านเฮามันหาง่ายครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ได้แล้วครับ แต้มแรกครับ ใกล้ๆ เลยนี่ ใกล้ๆ เลยเนาะ หม่องผมตัดหญ้าแล้วนี่ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ อุ้ย มาตรฐาน มาตรฐานพี่น้อง สุดยอดแฮงครับ ไปครับ ไปครับ ลุ้นกันอีกครับ จักหลัง เป็นจั่งใดเนาะ พี่น้อง หลังแรกเนาะ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้อครับ กำลังไข่เลย เบิ่งครับ ปลาดุกนาบ้านเฮาเด้อครับนี่ ผ่าน ผ่านครับ สวยงามมากครับพี่น้อง ยามหลังต่อไปครับ นั่งกินกาแฟคราวหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็สิพาไปยามครับ ได้บ่ถืกบ่พ่อ ครับ หลังนี้ร้อนครับพี่น้อง แล้วครับ ตัวน้อยๆ ครับ มีปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อยพี่น้อง โอ้ ครับ พอได้ป่นอยู่เด้อครับ ส่ำนี้ คันหลายตัวเนาะ โอ้ ฝนก็ตกรินๆ พี่น้องเอ้ย สองแต้มครับ ครับ ไปครับ ลุ้นกันอีกครับ เอาละครับ สองหลังเลยพี่น้อง ใกล้ๆ กันครับ เดี๋ยวเอาถังไปก่อน ปลดมาเลยพ่อ ตัวบ่ใหญ่เนาะครับ ไซส์จิ๋ว แต่ว่าก็พอได้ป่นเนาะครับ ใส่กันเนาะ พอได้อยู่ดอกครับพี่น้อง ส่ำนี้ครับ นี่
หลุดมือ
บ่ได้บ่ อ๋อ ได้อยู่ พี่หลังพี่ถืกแล้วครับพี่น้อง
เรียนกันเลย
พูน ดีดตวมๆ เลยครับ ระวังหลุดเด้พ่อ เอาใส่ก่อนเลย
ยังจะมาถึง
<laughs> มันเกี่ยว มันเกี่ยว ใส่จิ๋วครับ ใส่มินิครับ พอได้ป่นครับพี่น้อง โอ้ ใส่งามอยู่ ไปครับ หลังต่อไปครับ สามแต้ม สี่แต้มครับ จังใด เป็นจังใดหลังนี่ ถืกแล้วครับ หลุด หลุดบ่ โอ้ เกือบ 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 บ่หลุดครับ
โอ้ ปลาค่อน้อย
ค่อน้อย
ตัวก็หลายปน
พอได้อยู่เด้อครับ นี่ซ้ำนี่ก็ อันหลายตัวเนาะครับเนาะ ไปครับ สามแล้วเนาะครับ สามแต้มละ สามสี่ สี่ตัวแล้วครับ ยามรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ ตัดหญ้าแล้วก็มายามเบิ่งครับ ครับ หาแล้วครับ
เอาบ่วงใส่
ครับพี่น้อง หลังสองหลังนี่ครับ หลุดครับ มีหลังหนึ่งครับ ใส่เหยื่อไว้ก่อนครับ ต้องมายามอีกครับ
มายามอีก
หลุด หลุดเลยครับ ใส่มินิครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง โอ้ย ต้นหลังนี่ถืกคือกัน หนักน้อยแฮงครับ จังใดหลังนี่ เอ้า เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ใส่มินิครับ ใส่มินิ ตอนนี้ก็ผ่านอยู่ดอกครับ พอได้ป่นแลงเนาะครับเนาะ ไปครับ หลังนี่ เอ้า ถืกอยู่บ่ โอ้ ใส่มินิอีกแล้วครับพี่น้อง ว่าไงครับ ตัวน้อยเนาะครับเนาะ เอ้า เป็นจังใดครับพี่น้องหลังนี่ ผมก็จังเห็นดีดอยู่เนาะ โอ้ นั่นเด่นดีครับ นั่น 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 โอ้ ใส่มินิครับ แต่ว่าพอได้อยู่ครับ ส่ำนี้พี่น้อง พอได้ป่นตื่มกันอยู่ครับ สวยงามอยู่ครับ โอ้ แต่ว่าจ่อยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง ใช่ล่ะ เอายกขึ้นมา โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เข็งน้อยครับ ไซส์เล็กๆ เนาะครับ แต่ว่าก็พอได้ป่นอยู่เด้อนี่ครับ นี่ พอปลดเลย ครับ รอบแรกเนาะพี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้ครับ พอหมานอยู่ ยังอีกหนองสาบ่ โอ้ ครับ เดี๋ยวครับ ไปเบิ่งอยู่หนองสาครับพี่น้อง รอบแรกก็ได้พอป่นแล้วครับ ครับ จั่งค่อยมายามนำกันอีกเนาะครับเนาะ พี่น้อง รอบที่สองครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง รอบสองเนาะ สายเบ็ดตึงๆ อยู่ครับ แต่ว่าสิถืกบ่เนาะพี่น้องเนาะ สายตึงอยู่ครับ จังใดครับ เป็นจังใดพี่น้อง โอ้ ถืกกะปูครับพี่น้อง โอ้ย ปูนาเนาะครับเนาะ หลังเนี้ยครับ ไปครับ ร้อนอีกครับพี่น้อง สองหลังเนาะ มาสายครับ ใส่เหยื่อไว้ก่อนครับพี่น้อง ไปหลังอีกหลังต่อไปครับ จังใดหลังนี่ ไปจังใดล่ะ โอ้ นั่นๆๆๆ โอ้ย ปลาค่อน้อย ใส่มินิ มินิ พี่น้อง โอ้ย น้อยแฮงขนาดครับ ไปครับ หลังใหม่ครับ เอ้า จั่งใดครับพี่น้อง หลังนี้ ถืกบ่ ถืกบ่ โอ้ ไซส์มินิ ไซส์มินิครับ นั่นๆๆ หลุดแล้วบ่ หลุดแล้วบ่ โอ้ย จิ๋วๆ ครับพี่น้อง ตัวจิ๋วๆ เนาะ นี่ครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง ค่อน้อยครับ พอป่นแล้วครับ นี่ครับ หลังหนึ่ง โอ้ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง หลุดแล้วเนาะครับเนาะ ไปครับ เห็นหยอบๆ หยอบๆ อยู่ อันนั้น เบิ่งเบิ่ง เฮาว่าถืกอยู่เด้ โอ้ย ลุ้นไซส์มินิอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไซส์จิ๋ว ไซส์จิ๋วครับ
เหยื่อเบิด
เหยื่อเบิดก่อนเด้อพี่น้อง ครับ ลุ้นนำกันอีกครับ เอาอีกแล้วเว้ย เอาอีกแล้ว อุ้ย จั่งใดเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ใหญ่บ่ โอ้ ไซส์มินิอีกครับพี่น้อง อุ้ย ถืกดีครับ แต่ว่าตัวน้อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ บักหอยหน่วยใหญ่แฮงเอาไปจี่เนี่ยนะ ครับ ก็หาอยู่หากินเนาะครับ อยู่บ้านเฮาครับ หากินก็ง่ายเนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งแถวสระเนาะครับเนาะ สิได้อีกบ่เนาะครับ ไปครับน้อง บาดนี้ ตัวใหญ่บ่ เฮ้ย โอ้ ไซส์มินิอีกแล้วครับ โอ้ ยามหลบมาครับพี่น้อง มันต้องยามเร็วๆ เนาะครับเนาะ จั่งสิผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใส่ปุ๊บ แล้วก็ยามหลบเลยเนาะครับเนาะ ผมเปลี่ยนเหยื่อแป๊บเดียวเองครับ ถืกอีกแล้วครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ ครับ ก็ยามมาสองรอบแล้วครับพี่น้อง ก็ได้พอป่นอยู่เนาะครับเนาะ ก็มาถ่ายคลิปลงพอเพลินๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มาตัดหญ้าคันแทครับพี่น้อง ก็ได้ปลาเมือป่นนำพู้นแหล้วครับผมเนาะ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อู้ นี่ครับ หลังนี้ก็เกี่ยวเลยครับพี่น้อง เบิ่งไง ปลาดิ้นเนาะครับเนาะ อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตัดหญ้าคันแท แล้วก็ได้ปลาเมือป่นพร้อมเนาะครับเนาะ ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนำเด้อครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ ฝนตกกะ มื้อนี้ผมมาตัดคันแทครับ บ่ได้ขึ้นภูเนาะครับเนาะ ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ